สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ผมเปิด Facebook เข้าไปในเพจแฟนข่าว Top News Thailand ก็เห็นมีผู้โพสต์ข่าวลงไปในเพจนี้นะครับ ก็คือคุณเคนทศพล ได้โพสต์ว่าช่วงเวลา 20:30 น.ถึง 22:30 น.ออกอากาศช่อง 9 ไปพร้อมกับช่อง Top News ด้วย แต่ทำไมมติชนจมูกไวจังวะ และก็มีเนื้อหาข่าวซึ่งนำมาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ได้เขียนข่าวไว้ว่า สนธิญาณนำทีมท็อปทีวีออกอากาศช่อง 9 ดีเดย์ 15 กุมภาพันธ์ สนธิญาณนำรายการจากท็อปทีวีไปออกอากาศในรายการเล่าข่าวข้น อสมท ดีเดย์ 15 กุมภาพันธ์นี้ วันที่ 28 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานกรณีนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม ผู้ก่อตั้งสถาบันทิศทางไทย นำทีมอดีตผู้ประกาศชื่อดังจากช่องเนชั่น เช่นอัญชลีไพรีรักษ์ กนกรักวงศกุล ธีระธัญไพบูลย์ อุบลวรรณเถาน้อย สันติสุขประโรงศรี สถาพรเกื้อสกุล ถ่ายรูปโปรโมทจนเกิดการคาดเดาไปต่างๆนานาว่าทีมดังกล่าวจะลงตัวที่ช่องใด เดิมมีกระแสข่าวว่าจะไปรวมตัวกันที่ช่อง News TV เครือ Daily News และอีกช่องบนถนนวิภาวดี แต่ปรากฏว่าไม่สามารถตกลงกันได้ ส่งผลให้กลุ่มดังกล่าวต้องเดินหน้าเจรจาเพื่อหาช่องลง โดยมีกระแสข่าวว่าจะไปลงช่อง 9 อสมท แต่สุดท้ายกลุ่มดังกล่าวก็ได้ออกมาปฏิเสธ ล่าสุดมติชนรายงานอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวในบริษัทอสมทจำกัดมหาชน แจ้งว่าขณะนี้มีข่าวลือว่ากลุ่มดังกล่าวกำลังเข้าไปช่อง 9 อสมทอีกครั้ง โดยล่าสุดได้เวลาออกอากาศเรียบร้อยแล้ว และได้เวลาในช่วงไพรม์ไทม์หรือช่วงที่มีผู้ชมเป็นจำนวนมาก คือช่วงเวลา 20:30 น.ถึง 22:30 น.ในรายการเล่าข่าวข้น ซึ่งวิธีการคือใช้การออกอากาศที่ช่องท็อปทีวีแล้วมาเกี่ยวสายหรือลิงก์ออกอากาศที่ช่อง HD 30 ของอสมทด้วย โดยจะเริ่มออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้คาดว่าอสมทจะได้รับผลตอบแทนประมาณ 6 ล้านบาท และล่าสุดกลุ่มดังกล่าวก็ได้มีการร่อนจดหมายไปขอสปอนเซอร์ตามหน่วยงานต่างๆแล้ว เพราะหากออกอากาศช่องดาวเทียมจะหาโฆษณาไม่ได้ แหล่งข่าวกล่าวด้วยว่าก่อนหน้านี้ทางผู้บริหารเคยระบุข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง ขณะเดียวกันทางอสมทเองก็มีการปรับผังรายการด้วยการไล่เปลี่ยนพิธีกร โดยให้เหตุผลว่าสูงวัยดูไม่สดใส โดยไล่เปลี่ยนตั้งแต่พิธีกรทั้งข่าวเช้ากัมพูรัชนี รายการข่าวต่างประเทศซึ่งเป็นคนในโดยดึงคนนอกมาแทน แต่รายการกนกธีระกลับได้ข้อยกเว้นที่สำคัญคือกลุ่มนี้ไม่เป็นกลาง จะทำให้ภาพลักษณ์อสมทที่ชูเป็นกลางมืออาชีพถูกทำลาย ทั้งนี้บรรดาพนักงานอสมทส่วนใหญ่เพิ่งทราบข่าวในช่วงเช้าวันนี้ พร้อมเห็นผังรายการพร้อมๆกัน และทราบว่ายังมีการเจรจาเรื่องค่าเช่าเวลา ซึ่งอสมทเสนอตัวเลขวันละ 300,000 บาท ซึ่งข่าวดังกล่าวนี้คงต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง แต่ในเมื่อประชาชาติธุรกิจได้นำออกมาเผยแพร่ ก็ต้องรับผิดชอบข้อมูลที่ได้นำเสนอข่าวนี้ด้วย ถ้าหากว่าข่าวนี้เป็นความจริง ก็คงจะทำให้เป็นที่ดีอกดีใจของแฟนที่คอยติดตามชม คุณกนก คุณเจ๊ปองและทีมงาน ว่าจะได้ดูอย่างสะดวกเสียที ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ